ในข้อ 11 นะครับเขาให้หาจำนวนเส้นทแยงมุมนะครับนะ เขาให้รูปมา4รูปนะครับนะแล้วก็ถามว่ารูปแปดเหลี่ยมเนี่ยจะมีเส้นทแยงมุมอยู่กี่รูปนะครับตอนนี้ที่เขาวาดมาให้เนี่ยเขาวาดรูปแรกเป็นสามเหลี่ยมรูปที่2เป็นสี่เหลี่ยมรูปที่3เป็นห้าเหลี่ยมรูปที่4เป็นหกเหลี่ยมคือจำนวนเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ โอเคนะ อ่ะ รูปที่1เป็นสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยเส้นทแยงมุมย่อมไม่มีเลยครับ เนี่ยอย่างเช่นถ้าจะลากจากจุดเนี้ย ลากไปหาจุดนี้มันก็ไม่เกิดเส้นทแยงมุม ลากไปหาจุดนี้ก็ไม่เกิดเส้นทแยงมุม ดังนั้นจำนวนเส้นทแยงมุมเป็นศูนย์อยู่นะครับตอนนี้ โอเคนะสามเหลี่ยมทุกคนรู้อยู่แล้วไม่มีเส้นทแยงมุม พอรูปที่2ครับซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมครับ เราลองพิจารณากันที่ จุดยอดทีละจุดไล่ไปเรื่อยๆ ครูเริ่มจากจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเห็นว่าลากได้1เส้น แล้วต่อมาก็เลื่อนมาพิจารณาที่จุดนี้จุดนี้ก็ลากได้1เส้น ต่อมาจากจุดนี้นะครับก็เลื่อนมาพิจารณาที่จุดนี้ จุดนี้ลากได้1เส้นแต่สังเกตไหมครับ เส้นที่จุดนี้ลากได้ มันไปซ้ำกับเส้นที่จุดแรกลากได้ ดังนั้นตอนนี้ก็เพิ่งจะมีแค่1เส้น ที่เกิดจากจุดนี้กับ1เส้นที่เกิดจากจุดนี้เท่านั้นเอง เราก็เลยเขียนไว้ว่าเป็น1บวก1ก่อน จะสังเกตว่าครูไม่ได้เขียนว่า2เส้นโอเคไหม ที่ไม่เขียนว่า2เส้นคือถ้าเขียน2เส้นเราจะจับรูปแบบไม่ได้ครับ นะ พอเราเลื่อนมาพิจารณาจุดนี้มันลากได้เส้นนี้แต่ว่ามันไปซ้ำกับเส้นเดิม ก็ถือว่าไม่ได้เกิดเส้นใหม่ขึ้นมานะ พอเลื่อนมาพิจารณาจุดนี้ ก็เกิดเส้นนี้แต่ว่ามันก็ไปซ้ำกับเส้นเดิมที่มีที่นับไปก่อนแล้ว นะครับมันไปซ้ำกับ เส้นที่เรานับจากจุดนี้ อ่ะต่อมานะครับ พอเป็นรูปที่3ครับห้าเหลี่ยมเริ่มพิจารณาจุดแรกคือจุดนี้ พบว่ามันจะลากได้2เส้น โอเคนะ2เส้นนะ เดี๋ยวคุณจะลงสีเป็นสีอื่นไปก่อนนะครับเพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะครับ นี่นะ แล้วเราก็ เลื่อนมาพิจารณาที่จุดนี้บ้าง มันก็จะลากได้2เส้นนี้ ก็เป็น2บวก2แล้วนะครับตอนนี้เป็น2บวก2แล้วนะ ครับ จุดนี้จะลากได้น้ำตาล2เส้นจุดนี้จะลากได้ม่วง2เส้น พอมาพิจารณาจุดนี้ครับ จริงๆมันจะลากได้เส้นนี้กับเส้นนี้ก็คือ2เส้นเหมือนกันแต่ว่า อันนี้ไปซ้ำกับอันน้ำตาลเนี่ย อันเนี้ยซ้ำกับอันเดิมนะครับไอ้ที่ไม่ซ้ำคืออันนี้ เพราะฉะนั้นมันจะลากเป็นเส้นใหม่ ได้มาอีกแค่1เส้น แล้วหมดแล้วครับก็เลยกลายเป็น2บวก2บวก1อ่ะตรงนี้งงป่ะ ไม่งงนะ โอเคต่อไปนะครับ มีรูปที่3นะต่อไปรูปที่4ครับ รูปที่4มันเป็นรูปหกเหลี่ยมละ อ่ะก็พิจารณาทีละจุดไล่ไปนะครับเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ จุดนี้มันก็จะลากได้1 2 3ได้3เส้นนะครับ นะ อยู่นี่นะครับ เส้น ต่อมาเราก็ หมุนมาจุดข้างเคียงหมุนมาจุดต่อไปก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะลากได้1 2 3ซึ่งไม่ซ้ำกับไอ้จุดแรกเลยใช่ไหม ไม่ได้ซ้ำกับจุดแรกเลยนะครับงั้นก็ได้มาตรงนี้อีก3นะครับ ต่อมานะครับก็หมุนจากจุดนี้นะครับ มาเป็นจุดนี้ละมาพิจารณาที่จุดนี้นะครับ จุดนี้จริงๆมันก็ลากได้1 2 3แต่ว่า อันนี้ซ้ำ งั้นที่ไม่ซ้ำ1 2ที่ไม่ซ้ำ เกิดใหม่มา2เส้น บวก2ตรงนี้ โอเคนะครับงั้น ต่อมานะครับเราก็ เลื่อนการพิจารณาจากจุดนี้ เลื่อนมาเป็นจุดนี้ครับ จุดนี้ก็ลากได้3เหมือนกันนะครับ1 2 3แต่เส้นนี้ซ้ำ เส้นนี้ซ้ำ เส้นเกิดใหม่จริงๆเนี่ยคือเส้นนี้ ที่ยังไม่ได้นับนะครับ ก็เลยเป็นอันนี้นะครับเลยบวกเข้าไปอีก1ครับ บวกเข้าไปอีก1ก็จะครบหมดทุกเส้นแล้วไม่มีแล้ว ทีนี้เราก็เลยมาสังเกตแบบรูปครับ เนี่ย1บวก2บวก3แล้วก็บวก3ซ้ำ1บวก2แล้วก็บวก2ซ้ำ1แล้วก็บวก1ซ้ำ เราเริ่มจะเชื่อมมันเข้ากับลำดับของรูป จะเริ่มเชื่อมมันเข้ากับลำดับของรูปนะครับ รูปที่สี่ นะครับ เราก็เลยปรับเลขสามตัวนี้ซึ่งมันมีสามซ้ำกันสองตัวใช่ป่ะ เราก็เลยปรับสามตัวนี้ให้เป็นสี่ลบหนึ่ง ปรับสามตัวนี้เป็นสี่ลบหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่แล้วลบออกหนึ่ง นะครับ พอเข้าใจตรงนี้ไหมครับ เราพยายามเชื่อมโยงเข้ากับลำดับของรูปด้วยมันรูปที่สี่เนี่ยตอนนี้กลายเป็นหนึ่งบวกถึงสี่ละแล้วลบด้วยหนึ่ง เจ้า สองตัวนี้ เราก็เอ้ยนี่มันรูปที่สามนี่หว่า สองตัวนี้เราก็มองว่ามันเป็น สามลบหนึ่งก็ได้ นะเรามีสองซ้ำกันอยู่สองตัว เราก็เลยเปลี่ยนสองตัวนี้ ให้เป็นสามลบหนึ่งซะ มันจะได้ไปเชื่อมโยงกับลำดับของรูปด้วย ดังนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วลบหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วลบหนึ่ง อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็มองว่าอย่างนี้คือรูปที่สองนะครับรูปที่สอง เรามีหนึ่งซ้ำกันสองตัวเราก็เลยแปลงหนึ่งตัวนี้ให้เป็น สองลบหนึ่งซะ ดังนั้นที่เรามีก็คือ หนึ่งบวกสองแล้วลบออกหนึ่ง เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เชื่อมโยงรูปที่กับจำนวนเหลี่ยมก่อน รูปที่หนึ่งจะเป็นสามเหลี่ยม รูปที่สองจะเป็นสี่เหลี่ยมรูปที่สามจะเป็นห้าเหลี่ยม สังเกตไหมครับว่าจำนวนเหลี่ยมมันจะเยอะกว่าลำดับของรูปอยู่สอง ดูออกไหม รูปที่สี่จะเป็นหกเหลี่ยม ดังนั้นถ้ารูปที่ n จำนวนเหลี่ยมก็ต้องเป็น n บวกสองเหลี่ยม จำนวนเหลี่ยมมันจะเยอะกว่าลำดับของรูปอยู่สอง เอาแค่นี้ก่อนพอเข้าใจไหมครับ แล้วมาสังเกตนะครับ เมื่อตอนที่เราจัดรูปเสร็จเนี่ย ถ้ารูปที่สี่มันก็หนึ่งบวกถึงสี่แล้วลบหนึ่งถ้ารูปที่สามมันก็หนึ่งบวกถึงสามแล้วลบหนึ่ง ถ้ารูปที่สองมันก็หนึ่งบวกถึงสองแล้วลบหนึ่ง ถ้ารูปที่หนึ่งมันก็หนึ่งบวกถึงหนึ่งแล้วลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ ดังนั้นถ้ารูปที่เท่าไหร่ก็ตามมันก็คือหนึ่งบวกถึงเลขตัวนั้นแล้วลบหนึ่ง รูปที่ n มันก็ใช้หนึ่งบวกถึง n แล้วลบหนึ่ง อันนี้พอเข้าใจยัง ดังนั้นเขาถามว่า แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมมันไม่ใช่รูปที่แปดครับ แปดเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นแค่รูปที่หกครับ เนี่ยความสัมพันธ์กัน อย่างหกเหลี่ยมเนี้ยมันเป็นแค่รูปที่สี่ ดังนั้นแปดเหลี่ยมมันต่างกันสองแปดเหลี่ยมมันเป็นรูปที่หกนะครับ นะรูปที่หกมันจึงใช้หนึ่งบวกถึงหก แล้วมาลบกับหนึ่ง ตรงนี้งงๆไหมครับ หนึ่งบวกถึงหกก็เข้าสู่เลยครับหนึ่งบวกถึงหกก็หกคูณเจ็ดหารสองได้21แล้วเดี๋ยวพอมาลบกับหนึ่ง21ลบหนึ่งก็เหลือ20จำนวนเส้นทแยงมุมก็จะเป็น20เส้น